สวัสดีค่ะพี่น้องมาแม่มากินข้าวนำป้า อันป้าสิกินย้อนยุคสมัยตั้งแต่พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงเฮาพุ่นนะเนี่ย อันนี้ก็คือน้ำปลาแต่บ่แม่นน้ำปลาน้ำซอส น้ำซอสเจ อันนี้ก็ข้าวหลามพี่น้อง ซื้อข้าวหลามบั้งหนึ่งสี่สิบบาท กินผู้เดียว อันนี้ก็คือผัก อันนี้ค่ะ อันนี้ก็คือใบอันบัวบก อันนี้ก็คือใบหัวเสือ อันนี้ก็คือโหระพา มาเด้อมาเด้อพี่น้องป้าสิพากิน สมัยตะกี้นะพ่อแม่เพิ่นพาจ้ำเนี่ย พ่อแม่เพิ่นพากิน บ่มีบ่งดอกเพราะว่ามันบ่แม่ง อืม พริกก็บ่ใส่หอมก็บ่ใส่ จะน้ำซอสอย่างเดียว บ่ต้องใส่หลายจาน จานเดียวก็พอ มาเด้อมาเด้อ อาหารนี้แต่ว่าบ่กิน อยากกินนำย้อนยุคสมัยพ่อแม่เพิ่นนำพากินตั้งแต่กี้หั้นนะ ก็แซ่บคือเก่าอยู่แล้วล่ะพี่น้องเอ้ย บ่มีคำว่าสิบ่แซ่บ อันนี้ก็ผักหนอก ใบบัวบกหั่งหั่นล่ะ